สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยิปซีตูเล่าเรื่องผ่านไพ่กับ topic หัวข้อที่ว่า เดือนเมษายนจะเกิดอะไรขึ้นบ้างกับชาวกองวันศุกร์นี่วันศุกร์สีฟ้า ค่ะ เพื่อที่จะเข้ากับเทศกาลสงกรานต์เนาะเราเอาไพ่ไทยๆมาเล่นกันเนาะก็สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ พูดเหมือนทุกครั้งอีกละค่ะว่าเป็นการดูโดยรวมเพื่อความบันเทิง ห้ามอินห้ามดราม่านะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะใช่บ้างไม่ใช่บ้าง ก็ดูเพื่อเป็นแนวทางเนาะค่ะ ทีนี้เราก็มาเริ่มกันเลย อันนี้เราก็จะใช้ไพ่ยิปซี2สำรับ ก็มีไพ่ไทย นี่การ์ตูนเล่มละบาทไม่รู้ใครทันบ้าง ไพ่สีสวยมากเลยค่ะ แล้วก็น้องมัม แล้วก็ไพ่ออราเคิลปิดท้าย2ใบค่ะ ทีนี้เราก็จะมาพูดกันชาวกองวันศุกร์เนาะชาวกองวันศุกร์เนี่ย เดือนเมษายนเนี่ย โอ้ จะมีอะไรที่ ความคิดหลากหลายที่อยู่ในตัวตนมาก แล้วก็ความคิดที่มันสับสน <coughs> ขัดแย้งในตัวเองมากเลยอะค่ะ ไอ้นู่นก็ดี ไอ้นี่ก็ดี ไม่รู้จะทำอะไรดี ประมาณนี้ค่ะ คือมันดีไปหมดเลยอะแล้วก็เลยสับสนตัวเอง ไม่รู้จะเอายังไงกันแน่ แต่การงานที่ทำอยู่ก็ดีอยู่นะ ก็ประสบความสำเร็จดี ก็มี เดือนเมษาเนี่ย มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ที่โอเคเลยอะ การงานมีความมั่นคงขึ้น มีความชัดเจนขึ้น มีการเข้ารูปเข้ารอยได้มากขึ้น เพียงแต่ตัวคุณเองเนี่ย ด้วยความที่ผ่าน วิกฤตโควิดมาเนาะ เศรษฐกิจทำให้คุณสับสน แล้วก็วุ่นวายใจ ยังคิดว่ามันไม่น่าที่จะไปได้สวยอะ แต่มันกำลังไปได้สวยนะคะ เดือนเมษายนเนี่ย ไพ่หกไม้แห่งชัยชนะ แล้วก็ราชาไม้ก็ขึ้นมา แล้วก็ไพ่ โอกาสแล้วก็ความโชคดีก็จะตามมาด้วยอะค่ะ เนี่ยค่ะ แต่ตัวคุณเองอะ ความคิดตัวคุณเองอะ คุณสับสน แล้วคุณวางมันไม่ลง คุณปล่อยวางยังไม่ได้ แต่การงานเนี่ย รูปแบบงานของคุณเนี่ยกำลังลงตัว แล้วก็มั่นคง แล้วก็กำลังไปได้สวย แล้วก็จะมีโอกาสใหม่ๆเข้ามา คุณอย่าไปวิตกกังวลหรือวิตกจริตให้มากเกินนะคะ เกี่ยวกับไอ้ที่ผ่านมาก็ว่ากันไป แต่ว่าเดือนเมษายนเนี่ยมันก็ปีใหม่ไทยแล้วเนาะ มันก็จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ แล้วก็ดีด้วย ให้คุณอย่าไปเครียดกับมันมากเนี่ย คุณเครียดแล้วก็คุณก็นอนไม่หลับหลายๆอย่าง คุณมีความกังวลอยู่ในตัวคุณเองอะค่ะ ให้คุณปล่อยวางบ้างนะคะ คนกองวันศุกร์อะค่ะ การเงินคุณก็จะมีโชคนะคะ เนี่ย มีโอกาส มีโชค ได้เกิดจาก ซิกเซนส์ของตัวเอง สัมผัสตัวเอง ลางสังหรณ์ของตัวเองอะค่ะ สัมผัส ที่6ของ ตัวคุณเองอะค่ะ เหมือนปีใหม่ก็รวมญาติกันเนาะปีใหม่ไทยเนี่ยก็มีการสังสรรค์กินข้าวกันในหมู่ครอบครัวพ่อแม่พี่น้องญาติพี่น้องที่ไม่ได้เจอกันนานก็ได้มาเจอกันอะไรประมาณเนี้ยการงานก็ดีขึ้นมีโอกาสแล้วก็ยัง มีโอกาสแล้วก็มีการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆเกิดขึ้นนะคะการงานคุณดีค่ะมันกำลังเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็กำลังลงตัวแล้วมีความมั่นคงขึ้นการเงินคุณก็มีโอกาส งานที่เข้ามาด้วยแล้วมีโอกาสเรื่องการเงินการทอง ที่จะเข้ามาอีกอะค่ะคุณไม่ต้องกังวลให้คุณปล่อยวางความคิดหลายๆอย่างอาจจะก่อนหน้านี้เนาะที่ว่าไปอะ เศรษฐกิจอะให้คุณปล่อยวางตัวคุณเองคุณคิดมากเกินแล้วก็แบกภาระแล้วทำให้คุณเครียดคุณกังวลให้คุณนิ่งคุณลอง สวดมนต์นั่งสมาธิเนี่ยให้คุณใจสงบใจนิ่งๆใจร่มๆสวดมนต์แล้วก็นั่งสมาธินะคะเสือเนี่ยก็เหมือนกับจิตใจคุณที่กำลังว้าวุ่นอยู่อะค่ะ เนี่ยเห็นไหมแล้วคุณก็นิ่งแล้วสงบเนี่ยแล้วคุณจะ รู้ว่า มีทางออกยังไงแต่การงานคุณดีนะแต่เพียงแต่คุณคิดมากไปเองอะค่ะชาวกองวันศุกร์ค่ะแล้วจะมีสิ่งดีๆตามมาอีกเยอะเลยค่ะแล้วส่วนโชคลาภเนี่ยคุณจะได้เกิดจากความรู้สึกของคุณเอง บ้านเลขที่ก็สวยนะคะสำหรับคนชาวกองวันศุกร์ไม่ได้ใบ้หวยนะพูดตามไพ่บอกว่าเนี่ยเห็นไหมครอบครัวอยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตา ก็อย่างหนึ่งคือให้คุณปล่อยวางบ้างแล้วโรคภัยไข้เจ็บเนี่ยคุณกังวลเกินไป เกินกว่าเหตุอะค่ะมันอาจจะไม่ได้เป็นอย่างที่คุณ คิดไว้แต่ก็ เป็นอาจจะเป็นนิดเดียวแต่คุณคิดว่ามันจะเป็นมากมายอะไรอย่างเงี้ยคือ <coughs> ช่วงนี้เดือนเมษายนมีอะไรเข้ามาคุณคิดอะไรเกินไปอ่ะคุณต้องปล่อยวางอะค่ะไม่งั้นคุณแบกมันแล้วคุณจะเครียดแล้วคุณจะหนักแล้วคุณจะทุกข์ใจแล้วก็สับสนตัวคุณเองแล้วคุณจะนอนไม่หลับมันก็ระวังเรื่องความเครียดเรื่องสุขภาพก็ระวังเรื่องความเครียดการเดินเหินอะไรก็ ค่อยๆระวังสักนิดหนึ่งอะค่ะอาจจะชนนู่นชนนี่อาจจะมีอุบัติเหตุเกี่ยวกับการหกล้มอะค่ะคุณก็ให้ระวังสักนิดหนึ่งเรื่องการเดินการเหินอะไรอย่างเงี้ยขึ้นรถขึ้นลาก็ระวังหน่อยนึงก็ให้ระวังเรื่องโรคเครียดการแบกภาระอะไรต่างๆอย่างเงี้ยให้คุณรู้จักปล่อยวางบ้างสวดมนต์นั่งสมาธิหรืออะไรอย่างเงี้ยการงานคุณก็กำลังเข้ารูปเข้ารอยแล้วก็เป็นไปได้สวยแล้วก็มีความมั่นคงโอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาการเงินคุณก็เริ่มดีขึ้นค่ะมีโชคเกี่ยวกับเรื่องการเงินอาจจะเกิดจาก sixth sense หรือสัมผัสของคุณเองนะคะ นี่ไงครอบครัวบ้านรวมอยู่รวมกันเลยนะคะเนี่ย happy มากเลยค่ะเพียงแต่ตัวคุณกังวลเกินไปกว่าเหตุแค่นั้นเองทีนี้เราก็มาดูเรื่องความรักของชาวกองวันศุกร์บ้างนะคะว่าจะเป็นยังไง โว้เห็นไหม หกไม้เท้านี่ก็หกไม้เท้า ความรัก เนี่ยคุณเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งเหมือนกับมันไม่มีอะไรดีขึ้นเลย จริง ๆ ดีนะคะ ความรักคุณเนี่ย แต่คุณเบื่อไปเองไง คุณคิดมากของคุณเองไงอุ้ย The World The World มาด้วยเห็นไหม ประสบความสำเร็จ แค่คุณรู้จักปล่อยวาง อย่าคิดมากเกินเหตุอะค่ะ สิ่งดีๆกำลังจะเข้ามาค่ะ คุณอาจจะได้เจอคู่ทางไกลทางออนไลน์ ก็ดูพวกสแกมเมอร์แล้วกันเนาะ ถ้ามีตัวตนก็โอเคอะคุณอย่าเพิ่งเบื่อ อย่าเพิ่งเซ็งอะค่ะ ตอนนี้มีความรู้สึกว่า คุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเอง แล้วก็ คุณเบื่อความรักอะค่ะ แต่อย่างอื่นคุณก็โอเคอะยังดีอยู่สำหรับคนที่มีครอบครัวก็ อย่าเพิ่งเซ็งอย่าเพิ่งเบื่อ หาโอกาสไปเที่ยววันหยุดกันนะคะ เนี่ยไปท่องเที่ยวค่ะ ก็คนโสด ถ้าคุณอยากเป็นโสด คุณก็จะได้อยู่เป็นโสดอะค่ะ หรือคุณอาจจะได้ รอหรือคุณคิดว่าคุณกำลังรอคอยใครอยู่อะค่ะ ก็คง ยังไม่ได้เจอนะคะ แต่จะมาค่ะ อาจจะ เป็นคนที่อยู่ทางไกล หรือติดต่อหรือคุยกันอยู่อะไรอย่างนี้หรือเป็นคนชาวต่างชาติ หรือเป็นคนที่อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกับเราก็ได้สำหรับคนโสดนะคะ ค่ะ อย่าเพิ่งเซ็ง อย่าเพิ่งเบื่อค่ะ ก็คงจะได้ อาจจะมีโอกาสเจอกันด้วยอะค่ะ ค่ะ เนาะแล้วก็จบเรื่องความรักแค่นี้ก่อนเนาะแล้วก็ทีนี้เรามาดูไพ่แนะนำของคนชาวกองวันศุกร์อุ้ย อ่านยากหน่อยเนี่ย เป็นเทพธิดาของชาวเยอรมัน เอเรียน รอดแอเรียนรอดไม่รู้อ่านถูกไหมนะภาษาเยอรมัน fertility แปลว่าความสมบูรณ์ค่ะ หรือเป็นธิดาแห่งพญายม นี่เห็นไหมคุณเห็นไหมสีเขียว ความสดชื่น ความอะไรที่มันไม่ทุกข์ร้อน เนี่ยมีดอกไม้ประปรายด้วยเนี่ย ความสุขเนี่ย ความสุขเลยนะคะเนี่ย แล้วคุณได้ไพ่ The World อีก คุณดูสิ เนี่ยเจ๋งอ่ะ ไพ่ความสุขขึ้นมานะ แต่ตัวคุณเองเนี่ย คุณคิดเกินเหตุ แล้วคุณก็สับสนในตัวเอง แล้วคุณก็แบกมันไว้ คุณต้องรู้จักปล่อยวางบ้างอะค่ะ Summer Dream โหย ตรงกันเลย เดือนเมษาเนี่ยเขาบอก Embrace the guiding light that you are and move forward in the knowledge of the powerful person within you ให้คุณเชื่อตัวเอง เชื่อมั่นในตัวเองนะคะ ว่าความดีในตัวคุณจิตวิญญาณที่ดีของคุณเนี่ย จะนำทางคุณเนี่ย สู่มีแสงสว่างที่นำทางคุณเดินเข้าไปอะค่ะ คุณอย่าคิดมากเกินเหตุอะไรประมาณนี้ค่ะ เนี่ยนางฟ้าตัวน้อยๆ อยู่รอบตัวคุณเลยคุณเห็นไหม ให้คุณเชื่อจิตวิญญาณที่ดีของคุณ คุณเป็นคนดีอะค่ะ ไพ่วันศุกร์คุณทำความดีมา ไพ่นี้บอกนะ Summer Dream เขาบอกให้เชื่อ สิ่งที่มันเป็นแสงสว่างอยู่ในจิตวิญญาณของคุณน่ะ แล้วให้คุณเดินตาม ความรู้สึกตรงนั้นของคุณเองอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จบนอสำหรับชาวกองวันศุกร์ สวัสดีปีใหม่ สุขสันต์ วันสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะคะ ค่ะ โชคดีค่ะ ชอบก็กดไลค์กด Subscribe ได้เลยนะคะ ลาละค่ะ